มาชมทุเรียนแล้วนะคะ ทุเรียน เขาใส่เป็นเข่งๆไว้นะคะ นี่นะคะ ก็มาสายอย่างนี้ก็คงไม่มีเยอะนะคะ มีประมาณนี้เนาะ ก็น่าทานนะคะ อันนี้ทุเรียนสุโขทัยนะคะ ขายปลีก ขายส่ง ก็น่ากินทั้งนั้นเลย ที่ที่ยังไม่ซื้อนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดินให้ทั่วก่อนนะ ถึงว่าจะ ที่ที่มาสายนะคะ ก็เลยก็เห็นประมาณนี้แหละ แล้วหน้านี้นะจะเป็นหน้าทุเรียนที่จะวายแล้วด้วยนะ มัน ฝนมาแล้วอ่ะ มีแต่ลูกสวยๆนะคะ ขายดีเลยครับ ขอถ่ายนะครับ อ๋อ นี่สุกแล้วใช่ไหม อ๋อ โลละร้อย อันนี้แปดสิบโซนส้มโอนะคะเพื่อนๆ ก็ ส้มโอสายน้ำผึ้งนะคะเนี่ยที่เขาเขียนป้ายไว้เนาะ แล้วเขาก็ขายขายส่งนะคะโซนนี้นะคะ ซึ่งมาสายก็จะไม่เห็นเยอะนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะขายกันเช้าๆเนาะ มีหมดทุกอย่างนะ ส้มโอทองดี ส้มโอขาวขาวน้ำผึ้ง ส้มโอขาวนะคะ มันมีสองฟาก มีทุกซอยนะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ว่า ตอนกลางวันอะตลาดวายนะคะ เขาก็ยังขายกันอยู่ คือ ก็ยังมีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยอยู่นะคะ ซึ่ง มันจะคึกคักเหมือนตอนเช้าไม่ได้ที่ที่ทิศมาเช้าๆไม่ได้เนาะ ก็จะมาช่วงประมาณนี้มาเวลานี้ก็ ถ่ายทำเก็บภาพให้ดูแค่นี้ <laughs> ถ้าใครที่คิดว่า ตลาดส่งตรงไหนที่ซื้อไปขายแล้ว มันไม่คุ้มก็ลองเอารถมาที่นี่นะคะ ตลาดที่นี่ใหญ่มากแล้วก็มีทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างที่ให้เลือกนะคะ มาถึงโซนนี้ซึ่งเป็นโซนดอกไม้นะคะ เพื่อนๆ พาดูดอกไม้กันเตรียม ก่อนที่จะ ไปหาอะไรกินเนาะ ก็นี่ค่ะ ร้านค้าส่งดอกไม้นะคะ ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ยาวไปถึงนู่นนะคะ สองฟากนี่คือดอกไม้หมดนะคะ ก็มีจัดเป็นกระเช้า เป็นอ่า เซตๆไว้ด้วยเนาะ ก็ไม่แพงนะคะ ดูราคาแล้วก็ไม่แพงสามสิบบาท แล้วก็สวยมากนะคะ ซึ่งมัน คุ้มค่านะคะ คุ้มค่า คุ้มค่าเลยคือเราไม่ต้องไปจัดเองนะคะ ไหว้พระอะไรเงี้ย หาซื้อได้แล้วก็ สามารถสั่งไปขายได้นะคะ เหมือนกันเป็นดอกไม้หมดเลย ยาวไปถึงนู่นนะ แล้วก็นี่เป็นร้านดาวเรืองนะคะเยอะมากที่สุด <laughs> นี่ก็คือดอกดาวเรืองเนาะแล้วก็กุหลาบเป็นกำๆอย่างเงี้ย นะคะ สีแดงค่ะร้อยแปดสิบเองนะโหลหนึ่งนะ หนึ่งห่อนะคะหนึ่งห่อ อันนี้ที่ที่เพิ่งเคยเห็นนะคะต้นออก ต้นอะไรนะดอกข้าวพรรษานะคะ เพราะปกติไม่เคยเห็นแบบเยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็ จะประมาณนี้เนาะร้านดอกไม้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปโซนผักอยู่ตรงไหนไม่รู้ยังหลงอยู่ หลงอยู่ในดงดอกไม้อยู่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป อย่าเพิ่งกดข้ามนะยังมีต่อนะคะยังมีต่อ ส่วนมุมนี้เป็นกล้วยไม้นะคะเพื่อนๆ กล้วยไม้ ที่เขานี่ค่ะเป็นกำกำ ก็ คลิปดอกไม้ก็ โซนที่ขายดอกไม้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆถ้าใคร สนใจก็มาดูได้นะคะ ที่จะร้อยมาลัยขายหรือรับรับดอกไม้ไปขายแล้วก็มาณจุดนี้ได้นะคะโซนสองนะคะ อ่า อี ซี ศูนย์แปดนะคะตั้งตั้งแต่ตั้งแต่นี้ไปนะคะทั้งหมดเลย ก็เดินรอบได้วนรอบได้ทั้งหมดนะคะ ที่เขาจัดไว้ก็สวยงามนะคะ ไปขายได้เลย นี่นะคะ อีก ล็อกหนึ่งนะคะ ทางข้าวเนาะ ก็ ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดสดสี่มุมเมืองนะคะ ก็กำลังเข้าในโซนตลาดสดเนาะ มาดูกันนะคะว่ามันจะมีเสียงเพลงแทรกไหม ถ้ามีเสียงเพลงที่ทิศก็จะไม่พากนะคะ อาจจะต้องไปลบเสียงออก อันนี้ก็ทั้งแถบนะคะสุดจุดนี้เลยค่ะ เป็นของทะเลหมดเลยค่ะของสด ก็สดจริงๆนะคะสดจริงๆ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ ที่ที่เลยต้องถอยนะ ถ่ายได้ไม่นานนะ ก็ มีทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างมีกบมีเขียดมีปูมีหอยมีกุ้งมีปลา แต่ว่าเสียงภาคคงจะไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปลบเอาเสียงเพลงออกหมดนะคะ เพราะติดลิขสิทธิ์แน่นอน สดแบบยังดิ้นอยู่นะคะ จะโดนดราม่าไหม ที่ที่จะโดนดราม่าไหม นะ ก็หอยนะราคาก็ตามป้ายนะคะ ตามป้าย นะคะยาวไปถึงโน่นนะคะ ก็มีทั้งของสดของแห้งนะคะ ก็ มาจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ จริงๆนะคะปลา นะคะ ยังอยู่ใน ยังไม่ตายนะคะเนี่ย ให้ออกซิเจนอยู่นะคะ <laughs> ก็มีปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มนะคะมีปลาสดปลา แปรรูปนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นปลาทูนะคะปลาทูปลาทูนึ่งนะคะปลาทูนึ่ง ปลาทูนึ่งปลาทูเค็มอะไรเงี้ย แล้วก็มีของแห้งเข้าไปข้างในนะคะก็เดินเข้าไปได้ก็ เป็นของที่เขาขายในราคาส่งนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ เขาจะใส่ไว้เป็นชุดๆชุดๆไว้นะคะแล้วก็ ค่ะ ยาวไปถึงโน้นนะคะ พี่ทิพย์จะไม่เดินเพราะว่ายังไงพี่ทิพย์ก็ต้องลบเสียงออกเพราะมัน มีเพลงนะคะมันมีเพลง ตลาดก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะคะสะอาดสะอ้านนะคะเพื่อนๆสะอาดมากนะคะพื้นก็ ปูอย่างดีนะคะ อันนี้จะเป็นของแห้งทะเลนะคะของทะเลแห้ง มีทุกชนิดอยากได้สิ่งใด เข้ามาเลือกซื้อกันได้นะคะราคาส่งนะคะ ราคาเป็นกันเองของของตลาดที่นี่นะคะตลาดสี่มุมเมืองนะคะพี่น้องคะ โอ้ยปลาทู เอาสักเข่งนะคะปลาทู อันนี้ราคาย่อมเยานะคะเพื่อนๆ ส่วนในนี้ก็คือโชห่วยนะคะของแห้งพวก น้ำพริกแกงอะไรทุกอย่างนะคะจะอยู่ในโซนนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูโซนผักกันเนาะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ดองนะคะของดองทุกอย่างค่ะ ผักดอง มีของแห้งมีข้าวซีอิ๊วน้ำปลาปลาร้าอะไรมีขายในร้านนี้มา แวะมาซื้อมาอุดหนุนได้นะคะแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นผักแล้วก็ไข่นะคะ ในร้านขายผักแล้วก็ไข่ มีครบเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์ซื้อไข่เค็มกลับบ้านดีกว่า <laughs> อันนี้หอยดองด้วยนะคะ ข้อเสียของการถ่ายในตลาดก็คือเสียงสดมันจะไม่ได้จะต้องไปลบบางส่วนเนาะ ก็จะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะนี่อันนี้ชุดที่ห้อยๆก็คือเป็นสินค้าที่เขาขายในราคาส่งนะคะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ แล้วจะยาวไปถึงนู่นนะคะพี่ทิพย์ขอเดินแค่ตรงนี้นะแล้วขอจบ การทำคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี้ร้านไข่นะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะมีผักมีไข่มีทุกอย่างเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะว่าพี่ทิพย์จะพาไป ลุยตลาดที่ไหนนะคะ ตามกันไป อันนี้ก็คือ จุดศูนย์รวมของตลาดขายส่งนะคะ ก็ ฝั่งนี้ทั้งแถบนะคะ ก็จะเป็นพวก อ่าผลไม้มีเถานะ <laughs> ฟักแฟงแตงโมอะไรอย่างเงี้ย ถั่วดินถั่วลิถั่วลิสงถั่ว และนะคะ แล้วก็เผือกมัน อันนี้ก็จะเป็นร้านแตงไทยนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ เยอะนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เยอะมากๆค่ะ ไข่นมสูงนะคะเพื่อนๆขาเข้า <laughs> เนี่ยอันนี้ขาออกนะคะ วิภาวดีรังสิตขาออกหน้าเชียร์รังสิตนะคะ พี่นิดจะเดินไป เชียร์ค่ะ เนี่ย ไปซื้อกับข้าวถูกต่อนะคะ ก็ส่วนทางด้านนี้เป็นขาเข้านะคะ รถลาก็ติดนะคะติดเหมือนกัน เยอะนะคะ